สวัสดีทุกคนทักทายช่วงเช้าๆนะ ที่บ้านเรานะเป็นอะไรที่แบบว่าหนาวมากนะวันนี้นะเราก็จะมาประชาสัมพันธ์นะ ที่บ้านปัดนะ จะมีพระแบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนปัดว่าจะปล่อยเช่านะทุกคนคือว่ามันเยอะมากนะปัดเป็นคนที่ชอบเดินทางนะ เดินทางในการทำบุญนะปัดจะไปทุกวัดเลยนะภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ ตัวนี้นะก็จะเป็นแร่นะอันนี้จะเป็นแร่ในเกาะล้านนะ ถ้าใครอยากจะเช่าปั่นนะก็มาเช่าได้นะทุกคน ปั่นจะส่งออนไลน์ให้ฟรีนะ ไม่แพงนะทุกคน คือมันเยอะมาก ปัดก็ ไม่อยากจะสะสมอ่ะ มันแบบมันเยอะมากๆเลยอ่ะก็มีเด็กอ่ะมาขอเช่าแบบเยอะมากอ่ะ ดูแล้วอันนี้ก็จะเป็นแร่นะ คือมีแบบ คือเต็มบ้านเลยอ่ะ
djsr.com.
เห็นเธอมีน้ำตาไหลมาฉันเจ็บหนักเมื่อคนที่เธอรักนั้นจำจากลาไม่เห็นว่าต้องเมาหรือร้องไห้ให้มากนักเมื่อเขาไม่รักเธอควรรักตัวเอง มองมาที่ตาฉันและโปรดจงรับฟังฉันให้วางลงของแก้วนั้นฉันจะบอกเธอหากเขาทำเธอเจ็บช้ำแต่เธอไม่อยากเจ็บซ้ำให้วางลงของแก้วนั้นแล้วยิ้มให้วันต่อไป จะดูแลเธอท่ามกลางราตรีโปรดเธอคนดีอย่านางเสียใจ จับมือฉันแล้ววางจอกเมรัยจ้องตาฉันไว้แล้วลืมคนเก่าจะดูแลเธอท่ามกลางราตรีโปรดเธอคนดีอย่านางเสียใจ จับมือฉันแล้ววางจอกเมรัยจ้องตาฉันไว้แล้วลืมคนเก่าจะดูแลเธอท่ามกลางราตรีโปรดเธอคนดีอย่านางเสียใจ จับมือฉันแล้ววางจอกเมรัยจ้องตาฉันไว้แล้วลืมคนเก่าเห็นเธอมีน้ำตาไหลมาฉันเจ็บหนักเมื่อคนที่เธอรักนั้นจำจากลาไม่เห็นว่าต้องเมาหรือร้องไห้ให้มากนักเมื่อเขาไม่รักเธอควรรักตัวเองมองมาที่ตาฉันและโปรดจงรับฟังฉันให้วางลงของแก้วนั้นฉันจะบอกเธอหากเขาทำ เธอเจ็บช้ำ แต่เธอไม่อยากเจ็บซ้ำ ให้วางลงก่อนแก้วนั้นแล้วยิ้มให้วันต่อไป จะดูแลเธอท่ามกลางราตรี โปรดเธอคนดี อย่านั่งเสียใจ จับมือฉันแล้ววางจอกเมรัย จ้องตาฉันไว้แล้วลืมคนเก่า ดูแลเธอท่ามกลางราตรี โปรดเธอคนดี อย่านั่งเสียใจ จับมือฉันแล้ววางจอกเมรัย จ้องตาฉันไว้แล้วลืมคนเก่า